พวกเราไม่มีทางให้กลับไปอีกแล้ว
นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมฉันถึงไม่ให้นายเข้าไปข้างใน
ยังเหลืออีกเหรอเนี่ย
หน่อยนะแก
จ้า โอ้ยภารกิจนี้มันเหนื่อยชะมัดยากเลยนะว่าแม็กซ์สปีกเกอร์แมน
ฉันก็เห็นด้วยนะ
เรากลับกันเถอะ จากนี้คงต้องพักอีกยาวๆเลยนะ พลังงานของฉันจะหมดกลางทางหรือเปล่านี่
ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวฉันเติมให้มาสิ
โอ้ขอบคุณมากทีวีแมน
สบายมาก
รู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันทีเลย
เท่านี้ก็เรียบร้อยกลับดีนะ
ขอบใจมากรู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่อีกครั้งเลย
นี่นี่นี่ทีวีแมนแล้วของฉันล่ะของฉันล่ะเติมให้ฉันบ้างสินะนะ ไม่ไม่ไม่ ไม่ต้องพูดกลับดีกว่าเรา
นายเองก็รีบกลับไปแล้วนะสปีกเกอร์แมน
อะไรกันนักหนาเนี่ยแต่ละคนขี้งกชะมัดเลย
เหมือนคนเจ็บขึ้นยานหน่วยเก้าเก็บกวาดพื้นที่บริเวณโดยรอบกองกำลังติดอาวุธตามฉันมา
เกิดมาเพิ่งเคยเห็นกองกำลังเสริมครั้งแรกนี่นายน่ะ อันนี้ของนายใส่ซะสิ
โอ้กระเป๋าของกองกำลังเสริม
ใจมากเตรียมใจไว้ให้พร้อมล่ะภารกิจกอบกู้จะเริ่มนับจากนี้
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.